สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนามังกร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะในเดือนนี้ ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงานก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร คุณได้ไพ่ลิลลี่ส์นะคะ และไพ่บุ๊กนะก็จะมีเรื่องของ การฟื้นไข้ฟื้นฟูสภาพอารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ การแสดงความขอบคุณนะเปิดกิจการหรือเป็นลักษณะของการ แสดงความยินดีบางอย่างนะคะเป็นเรื่องดีๆนะที่เข้ามาเป็นอาการที่ดีขึ้นในการป่วยนะคะของผู้สูงอายุก็ได้นะคะหรือว่าฟื้นฟูสภาพอารมณ์ความรู้สึกจิตใจหรือหายวันหายคืนอย่างเงี้ยจากอะไรที่มันทำให้เราบอบช้ำไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือใจนะคะ ทีนี้ อาจจะเป็นสำหรับคนใกล้ชิดหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเรานะคะที่ดีขึ้นในแง่ของสุขภาพก็ได้ ไพ่หนังสือเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะคะหรือการ แลกเปลี่ยนความรู้นะคะกับใครบางคนการเรียนการสอนหรือวงการที่เกี่ยวข้องกับการงานความรู้ต่างๆนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยมีโอกาสรีเสิร์ชนะคะวิจัยค้นคว้าหาข้อมูลบางอย่างศึกษาบางอย่างในสิ่งที่เราสนใจหรือเรากำลังเรียนต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ เกี่ยวข้องกับการศึกษาต่อก็ได้เริ่มเรียนเทอมใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะเปิดเทอมอย่างเงี้ย มาดูกันนะคะแต่ไพ่Queen of Pentacles, the Lovers, the Chariot, Ace of Pentacles, Three of Wands, the Moon, Nine of Cups, Seven of Swords, Three of Swords, The Devil และ Bottom of the Deck Justice อะไรก็ตามถ้าก่อนหน้านี้มันไม่เกิดความยุติธรรมบางอย่างขึ้นกับคุณเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับความยุติธรรมนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเลย อาจารย์ว่ามันมีเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกพ่ายแพ้หรือผิดหวังท้อแท้หนักมากนะหรือเจ็บปวดบางคนบาดเจ็บนะคะบางคนต้องเข้าโรงพยาบาลหรือว่าอกหักเลิกราหรือโกรธขุ่นเคืองโดนโกงโดนหลอกนะคะโดนนอกใจ อะไรก็ตามที่มันไม่ยุติธรรมเนี่ยที่มีคนที่ค่อนข้าง deceptive นะคะสวมหน้ากากบิดบังซ่อนเร้นคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะมาเพื่อให้เราต้องชดใช้กรรมอ่ะแต่ทีเนี้ยความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นนะไพ่ justice เข้าแล้วนะคะอาจารย์รู้สึกว่าบางอย่างมันจะต้องกลับเข้าสู่ตาชั่งสมดุลตรงนี้นะคะถ้ามัน off balance หรือไม่มีสมดุลเสียสมดุลไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาอยู่ในสมดุลของมัน แต่อาจารย์เห็นชัดมากว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะที่ว่า เป็นการติดต่อนะกับคนทางไกลนะคะหรือคนที่อยู่ต่างประเทศในเดือนนี้เช่นเดียวกันคล้ายกับจะมีคนเดินทางมาหาหรือมีการติดต่อพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีคนทักมาหรือคนที่ห่างหายกันไปนานเนี่ยวนเวียนกันกลับเข้ามาใหม่ เหมือนอยากจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเราหรือขอ second chance third chance fourth chance โอกาสครั้งที่2ที่3ที่4อันนี้จะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อสำหรับเราเพราะเราอยากได้อะไรที่มัน fresh and new ใหม่สดสดใหม่อ่ะกว่านี้นะคะเพราะเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเต็มที่นะกับความสัมพันธ์กับอะไรต่างๆนานาแต่ว่า มันทำให้เราอยู่ในอารมณ์แบบเนี้ย เศร้าหมอง เขานอกใจเราเขาปิดบังซ่อนเร้นหรือเขาไม่พูดความจริงไม่ซื่อสัตย์ก็ได้นะคะถ้าเป็นในแง่ของความรักแต่ในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ว่าเคยทำงานกับเราอาจจะมาชักชวนให้เราเข้าไปร่วมงานด้วยก็ต้องดูให้ดี เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดใจกันได้ในภายหลังถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจเร็วนะคะค่อยๆดูไปก่อนว่าเนื้องานตรงนั้นน่ะมันมีผลตอบแทนอย่างไรแล้วมันมีลายลักษณ์อักษรที่เป็นสัญญาเขียนไว้ชัดเจนแค่ไหนหรือเราอาจจะต้องเป็นคน ระบุในสัญญาเองถ้าเกิดเขาไม่ได้ระบุมานะคะคืออาจารย์รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันอาจจะเกิดการผิดใจกันเกิดขึ้นแนะนำว่าตอนนี้ให้คุยให้เคลียร์ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมองไปที่อนาคตมองไปถึงวันที่ถ้าจะเลิกทำอะนะยังไม่ได้เริ่มเลยมองไปถึงวันที่เลิกแล้วเหรอคะอาจารย์ใช่ก็คือดูว่ามันจะจบลงยังไงตรงนี้ คือถ้าเกิดเราคุยกันไว้ก่อนเอาให้ชัดตั้งแต่แรกมันดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าไปทะเลาะกันทีหลังนะคะซึ่งถ้าตอนนี้ใครมีความลงศาลนะคะเกี่ยวกับข้อพิพาทคดีความหรืออะไรก็ตามเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่า มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์หรือว่าการชดใช้ค่าเสียหายสินไหมทดแทนหรือเป็นลักษณะเงินมรดกที่แบ่งปันกันออกมาแบ่งสรรปันส่วนกันออกมาได้ คือมีโอกาสได้เงินหรือเงินที่เราคอยอยู่จากการหย่าจากมรดกหรือจากอะไรก็ตามที่ว่า มันเป็นในส่วนของเรา อาจารย์เห็นการไปเกี่ยวข้องกับคนรักนะคะจะเป็นคนรักต่างชาติหรือว่าคนรักทางไกลนะอยู่กันคนละที่คนละประเทศคนละจังหวัดก็ได้ อาจารย์เห็นการเริ่มต้นใหม่ นะบางคนอาจจะอยากโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หรือเป็นเริ่มการลงทุนใหม่ๆทำงานอาชีพใหม่ๆบางคนเนี่ยจะมีการชีพจรลงเท้าติดต่อซื้อขายพูดคุยกับคนเยอะมาก อาจจะต้องขับรถไกลๆนะคะหรือว่ามีการท่องเที่ยวเดินทาง อาจารย์เห็นว่าบางคนอาจจะได้นั่งเครื่องบินไปต่างประเทศเลยด้วย ทีนี้อาจารย์เห็นว่าโอกาสเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากเลยในชีวิตเนี่ย แต่ว่าเราต้องศึกษาให้ดีก่อนถ้าเราอยากจะลงทุนหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องไปศึกษาหาความรู้เพิ่มณตอนนี้อาจารย์คิดว่ามันมีบางอย่างที่เข้ามาเหมือน blind เราอะเหมือนทำให้เรา มองไม่เห็น นะคะถึงสิ่งที่มันเป็นความจริงนะตรงนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าเราต้องเป็นผู้นำแล้วแหละในเดือนนี้มันจะช่วยสร้างสัญชาตญาณความเป็นผู้นำหรือดึงทักษะความเป็นผู้นำที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เขาเรียก natural leadership skills นะคะเป็นทักษะความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติของตัวเราเองซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนพรจากสวรรค์หรือเป็น blessing ของเราอยู่แล้วด้วยนะคะเรามีโอกาสที่จะได้ ตรงนี้ไปต่อ keep going นะคะอย่าหยุดนะ endurance เหมือนกับว่าเรากำลังมาถูกทางแล้วแหละ อาจารย์รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วแต่เราแค่ต้องพยายามไปให้ถึงฝั่งฝันถึงเป้าหมายได้นะคะ ทีนี้ Ace of Abundance นะคะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะมีข่าวดีเข้ามาเป็นเรื่องของโชคลาภหรือว่าลาภลอยบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเงินก้อนหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นสมบัติบางอย่างที่เข้ามาและอันนี้มันจะเข้ามาช่วยเรานะคะช่วยให้แผนของเรามันสำเร็จหรือได้ทำอะไรอย่างที่ใจเราปรารถนาก็จะมีทั้งเรื่องเงินหรือคำแนะนำดีๆหรือเป็นการช่วยเหลือโอกาสใหม่ๆหรืออะไรที่ว่า มันจะนำเราไปสู่การเดินทางหรือการผจญภัยครั้งใหม่ในชีวิตและเราได้โอกาสตรงนี้ที่หยิบยื่นเข้ามาเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเราด้วยนะคะให้เราได้มาหลายคนมีโชคในด้านของวีซ่านะคะ อาจารย์เห็นการผจญภัยครั้งใหม่อาจจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพไปเลยหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจเปิดกิจการหรืออาจจะต้องเซ็นสัญญาบางอย่างที่เป็นสัญญาที่สำคัญนะคะที่จะต้องเซ็นด้วย ทีนี้ helper of sorts นะขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะชีวิตเราตอนนี้กำลังเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ เราต้องเอาใจใส่ให้ดีอะค่ะเพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูไปเรื่อยๆแล้วมันเหมือนกับต้องไปต่อข้างหน้า keep going keep get moving คือไปต่อแล้วดูรายละเอียดอ่านนะคะสัญญาอะไรให้ชัดเจนเลยเพราะว่า เอาจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่ว่ามันต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วและต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องบริวารเพราะอาจจะไปเจอพิษจากคนที่เข้ามาติดต่อหรือว่าการถูกหลอกถูกโกงหรือคนที่เข้ามาในแง่ของ เขาเรียกว่าผลประโยชน์บางอย่างนะคะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะเดี๋ยวนี้แล้วอาจารย์เห็นเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะในเดือนนี้เนี่ย หลายๆคนต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์อาจารย์เห็นผู้ใหญ่เนี่ยเสนอโปรเจกต์งานใหม่มาให้เราแต่ว่าดูแล้วเราเองอาจจะมีเรื่องที่ว่าทำแล้วไม่ถูกใจหรือว่าได้รับการ complain นะคะจากลูกค้านะทำให้ต้อง รู้สึกว่าปรับปรุงเยอะมากเลยในบางส่วนของงานแต่ก็จะผ่านไปได้แหละ ดาวพุธนะคะนะเป็นดาวในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอยู่นอกเส้นวงโคจรเพราะฉะนั้นอาจจะมีอาการปวดเอวปวดศีรษะหรือว่าในเรื่องของระบบประสาทนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะกล้ามเนื้อก็ได้ทีนี้ สุขภาพจะดีขึ้นหลังวันที่ 23 ได้หมอดีหรือพบแพทย์ที่ว่าผู้เชี่ยวชาญที่เก่งนะคะทีนี้มันมี Grand Trine หรือว่าการที่ดาวทำมุมสามเหลี่ยมในเรือนธาตุดินนะคะ Earth Signs ได้แก่ราศีมังกรของเราเองนะคะราศีพฤษภและราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมเป็นต้นไปตรงนี้มันจะช่วยเราในเรื่อง managerial skills ทักษะการบริหารจัดการและ organizational skills ทักษะการจัดระบบวางระเบียบต่างๆนะคะ คิดว่ามันจะช่วยให้การเงินเราดีขึ้นด้วยในเดือนนี้ตั้งแต่ 11 กรกฎาคมเงินทองต่างๆเนี่ยหนี้สินก็จะบรรเทาลงหรือว่าเงินเนี่ยจะหมุนคล่องขึ้นจะมีเงินเข้ามาหรือมีโชคเข้ามาได้นะคะเรื่องอาชีพการงานในเดือนนี้ก็สำคัญเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ว่าอาจจะเกิดความล่าช้าหรือเกิดปัญหาเกิดเรื่องให้ต้องทบทวนเพราะว่าดาวการงานดาววีนัสนะคะดาวศุกร์นี่แหละเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 23 นะคะกรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยตรงนี้ Venus retrograde เนี่ยอาจจะทำให้เราอยู่ในจุดที่ต้องทบทวนไตร่ตรองพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะเรื่องความรักเนี่ยในดาวเนี่ยบอกแล้วว่ามีโอกาสนะคะที่จะ ดึงดูดคนที่เข้ามาแต่ว่าอาจจะมีตัวเลือกเยอะ และต้องระวังเจอเจ้ากรรมนายเวรด้วยหรือเป็นรักเก่าที่เหมือนกับ toxic energy หรือคนที่เป็นพิษต่อใจหรือคนที่ หวังเรื่องผลประโยชน์เรื่องเซ็กซ์เรื่องเงินต่างๆจากเราระวังคนพวกนี้กลับเข้ามาหรือคนมีเจ้าของแล้วนะคะระวังให้ดีว่าจะดูดพวกนี้เข้ามาทีนี้วันที่ 23 เนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนที่ 8 เรือนการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรืออยากที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอาชีพหรือเปลี่ยน แผนการเรียนการศึกษานะคะหรือว่าเปลี่ยน วิถีชีวิต บางอย่างนะรู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองนะคะในด้านอารมณ์ความรู้สึกให้ มัน ดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ตอนนี้หลายคนเนี่ยพบกับอุปสรรคเรื่องเงินนะคะอาจจะรู้สึกติดติดขัดขัดหรือรู้สึกว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่มันเคยได้นะคะก็จะดีขึ้นแหละในเดือนนี้เพราะว่าผ่านพ้นมิถุนาหรือโหดกันมาได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วอาจจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นเป็นงานเลี้ยงนะคะงานสังสรรค์งานแต่งงานหรือเป็นลักษณะของ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการออกเดทการกินดื่มนะคะตรงนี้เนี่ยเปิดกิจการก็ได้หรือได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้หลายคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับราศีมีนนะคะไพซีสหรือราศีกรกฎนะหรือราศีมังกรเหมือนกันกับเราก็ได้อาจารย์รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่ค่อนข้างจะทำให้เราเองเนี่ยอยากพัฒนาตัวเองนะคะและนำให้ชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จและเติบโตก้าวหน้าเจริญงอกงามนะคะอาจารย์รู้สึกว่าหลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะในเดือนนี้รู้สึกอยากจะกลับมารีวิวหรือมาทบทวนสิ่งต่างๆว่า ในชีวิตเราเนี่ยเราพึงพอใจแล้วหรือยังเราต้องการอะไรแค่ไหนอย่างไรนะคะ heart chakra เปิดแล้วนะจักระหัวใจเราเปิดและความสุขความสมหวังในเรื่องคู่ครองความรักเนี่ยมันกำลังเข้ามาจากหัวใจที่บอบช้ำนะคะจะนำไปสู่ความสุขหรืออะไรที่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นอิสระเราปลดแอกจากความรู้สึกทุกข์หรือว่าคนรักเก่าไปได้นะหรือคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหมดกรรมแล้วนะคะกับเราก็คือเหมือนเราหลุดพ้นน่ะแล้วเราจะไปเจอคนใหม่ที่มันเหมือนมี sexual mechanism หรือว่าแรงดึงดูดคล้ายแม่เหล็กอะในเรื่องบนเตียงหรืออะไรที่เรารู้สึกว่าให้ภาพเล่าเรื่องอะนะคะ <laughs> เราก็รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆเลยแต่ว่า มันคุ้มค่าที่จะรอแสดงว่าอาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้แต่อาจจะเป็นเดือนต่อๆไปเขากำลังมาอาจารย์เห็นว่าเขากำลังมาคืออาจจะนะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันตอนนี้เราอาจจะไม่ได้คุยกับเขาอยู่นะคะหรือมีเรื่องที่ทำให้ผิดใจกันอยู่ อาจารย์รู้สึกว่าใครบางคนเนี่ยปิดบังตัวตนที่แท้จริงนะคะไม่ให้เรารู้ คือไม่ยอมพูดตรงๆกับเราในบางเรื่องนะคะและอาจารย์รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเวลาที่เขายังต้องรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกของเขาอยู่ เขากลัวที่จะติดต่อเราเพราะเขาอาจจะกลัวเราอ่านแล้วไม่ตอบอย่างนี้ก็ได้ แต่เขารู้ว่าเราทำให้เขามีความสุขมากๆนะคะ เขาหวังว่าเรากับเขาเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง เขารู้สึกสำนึกผิดนะแล้วในสิ่งที่เขาพูดออกมาแล้วอะและพูดให้เราต้องเสียใจหรือเสียความรู้สึกนะคะเขารู้สึกผิด แล้วก็เสียดายเราอาจารย์ว่าอย่างนี้คือตอนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจารย์ว่ามัน มันมีโอกาสที่จะผิดใจจากการใช้อารมณ์กันเกิดขึ้นหรือการที่ว่ามีความหวาดระแวงหึงหวงกันนะคะแต่ถามว่าโอกาสกลับมาคืนดีเนี่ยมันก็มีอยู่แต่มันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราไม่อยากได้เขาแล้วอะเราเจ็บมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอุตส่าห์พยายามปล่อยวางหรือว่าปลดปล่อยเขาออกไปจากเราเพราะเขาทำให้เราติดอยู่นานมากแต่ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ว่าเราสิ้นสุดแล้วเราต้องการจะไปแต่ทันใดนั้นเขากลับมาขอโอกาสเราใหม่มันก็เป็นเวลาที่เราต้องเลือกเองนะคะว่าเราจะเอาอย่างไรนะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะก็ยังไงดูดวงส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้แนวทางกลับไปได้เหมือนกันเนาะประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม Line ID ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่สนใจนะคะจะเข้าไปดูแบบของสร้อยข้อมือหินนะคะสวยๆนะเข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook Page ของอาจารย์นะคะชื่อ Virada AngelBless นะคะหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน นะถ้าใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะชื่อมงคลลายเซ็นมงคลนะคะชื่อธุรกิจต่างๆนะคะ ฤกษ์นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกันค่ะ ก็ตัวเลขนั้นสำคัญชะไหนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราแก้มาทุกอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะคะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นอิทธิพลของตัวเลขนะที่ส่งผลนะคะมาถึงตัวเราก็ได้ นะแต่ทีนี้เนี่ย จะบอกว่าคนที่มีปัญหาทุกข์ใจนะคะนอนไม่หลับหรือว่าเครียดนะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะฟรีค่ะลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน นะคะ ก็มีทั้ง เรื่องความรักแล้วก็เรื่องทั่วไปนะคะลองกดเข้าไปฟังดูได้ นะพยายามฝึกจิตนะคะให้นิ่งใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามานะตั้งใจนะคะระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับ ความตั้งใจของเราด้วยแต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันอะไรที่มันเป็นของเราถ้ามันใช่เนี่ยยังไงมันก็ต้องใช่ให้เชื่อมั่นแบบนั้นเชื่อมั่นในความดีในสิ่งที่เราทำนะคะศีลธรรมอันดีงามนะคะคุณธรรมที่เรามีจะนำเราไปสู่ชีวิตที่ดีได้ นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ทำให้ใจเราใสเข้าไว้นะคะมันก็จะช่วยนะในเรื่องของการใช้พลังเนรมิตให้ดีขึ้นด้วยนะคะแนะนำแบบนี้ละกันอันนี้แนะนำส่วนตัวนะคะความรู้สึกของอาจารย์เพราะ คลื่นความถี่หรือพลังงานอารมณ์ความรู้สึกเรามันต้องอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะมันถึงจะเนรมิตหรือดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ถ้าใจเราขุ่นข้องหมองใจ มืดมนเราจะยากอะที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะก็พยายามทำใจให้ใสๆสว่างๆกันเข้าไว้นะคะก็มีอะไรทักมาได้นะขอบพระคุณมากเลยสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และการติดตามนะคะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดให้อาจารย์ด้วยจะได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปดีๆออกมาให้พวกเราดูกันเรื่อยๆต่อไปนะคะและสำคัญที่สุดคือ คอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้เยอะๆเป็นประจำทุกครั้งเลยที่เข้ามาดู เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเราต้องการอะไรคอมเมนต์ในสิ่งที่เราต้องการนะคะเขียนอย่างไรมีโอกาสได้อย่างนั้นปล่อยพลังงานอย่างไรมีโอกาสได้อย่างนั้นพูดคิดเขียนพิมพ์อะไรมีโอกาสได้อย่างนั้นเพราะมันคือการใช้พลังเนรมิตอย่างหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังในสิ่งที่เราปล่อยพลังงานออกมาหรือรับเข้าไปเราเลือกได้นะว่าเราจะฟังอะไรรับสารอะไรเข้าไปและเลือกได้ที่จะปล่อยหรือพูดหรือเขียนหรือพิมพ์อะไรออกมานะคะก็อย่าลืมนะตั้งใจนะคะรวบรวมกลุ่มพลังงานก้อนใหญ่ของพวกเราต่อไปเป็นพลังงานที่มีความสุขแชร์พลังงานบวกด้วยกันแบบนี้ต่อไปนานๆแสนนานนะคะรักทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวอย่างไรเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ